Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงให้กับชาวราศีธนูและลัคนาธนู ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ด้วยไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซี โดยครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ การทำนายอาจจะตรงและไม่ตรงกับใครบ้าง เพราะเป็นการทำนายแบบโดยรวม ชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะคะ ขอเป็นตัวแทนชาวธนูและลัคนาธนู รายละเอียดของราศีและลัคนาอยู่ที่ description ใต้คลิปนี้เลื่อนลงมาดูนะคะ ขอไพ่ได้ทำนาย ไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากทำนายอะไร แจ้งข่าวอะไรให้กับชาวธนู ได้ทราบบ้างว่าเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอะไรบ้าง ผ่านหน้าไพ่ Ten of Wands Justice The Empress Two of Cups Eight of Cups The Hermit Six of Cups Three of Cups Nine of Wands The High Priestess สำหรับดวงของชาวธนูนะคะ ในเดือนพฤษภานี้ ชาวธนูมีเกณฑ์ว่าจะต้องได้รับผิดชอบ งานใหญ่ งานหนักหรือภาระนะคะ ซึ่งการที่ได้รับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่นี้นะคะ จะส่งผลให้คุณมีอำนาจวาสนา มีความรู้ความสามารถ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ประสบความสำเร็จ ไปได้เป็นที่นับหน้าถือตา ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานราชการ งานประจำ หรือธุรกิจก็ตามนะคะ หมายถึงการที่มีงานหนัก ได้รับ ความ เอ่อ ไว้วางใจนะคะ ให้รับผิดชอบ ภาระอันใหญ่หลวง เพราะว่าคนที่เขามอบหมายให้คุณนั้น เขาเห็นถึงความเก่งความสามารถที่ยอดเยี่ยมของคุณค่ะนะคะ ดังนั้นไม่ต้อง เอ่อ กังวลไปนะคะว่าโอ้โหโยนงานหนักมาอีกแล้วหรือว่าเหนื่อยจังเลยรับภาระอะไรเยอะแยะมากมายนั่นเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถนะคะและคุณก็สามารถจัดการสิ่งที่จะต้องรับภาระนี้มาได้เป็นอย่างดีนะคะส่งผลให้คุณเป็นที่ยอมรับนะคะเป็นที่ไว้วางใจว่าคุณเป็นคนที่สุดยอดคนหนึ่งนะคะ The Empress คือไพ่ราชินีดังนั้นจากสิ่งที่คุณทำจากสิ่งที่คุณเป็นจากสิ่งที่คุณรับผิดชอบจากสิ่งที่คุณได้ครอบครอง คนอื่นๆจะมองว่าคุณนั้นยิ่งใหญ่คุณนั้นมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงคุณนั้นมีความสามารถคุณนั้นเป็นคนที่น่ายกย่องและคุณก็จะมีความสะดวกสบายการเงินดีขึ้นนะคะฐานะทางสังคมดีขึ้นฐานะการเงินดีขึ้นนั่นเองนะคะ รวมถึงเรื่องของความรักนะคะได้ไพ่สองถ้วยมีเกณฑ์ที่จะได้พบคู่ครองต้องใจหรือว่าได้พบคนถูกใจหรือหรือแม้แต่จะเป็นคู่เพื่อนสนิทคู่แม่ลูกหรือคู่ชีวิตที่มาในรูปแบบของสามีภรรยาก็ได้นะคะคุณจะมีคู่นะคะคุณจะไม่เหงาไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปค่ะนะคะคนโสดมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคู่คนมีคู่แล้วมีเกณฑ์ว่าจะรักใคร่ปองดองสมัครสมานสามัคคีกันนะคะไพ่ Eight of Cups เกิดขึ้นมานะคะคุณมีเกณฑ์ว่าจะเป็นที่ ถูกใจของคนทั่วไปนะคะมีออร่ามีเสน่ห์มีสง่าราศีมากยิ่งขึ้นนะคะแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะให้ดูดีมีเสน่ห์ใครที่ยังโสดมีเกณฑ์ว่าดวงจะมีเสน่ห์นะคะดังนั้นก็ลุกขึ้นมานะคะทำตัวเองให้ดูดีแล้วออกสังคมเข้าสังคมนะคะหรือจะเพิ่มช่องทางของตัวเองด้วยการเข้าไปในแอปพลิเคชันต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก dating site หรือว่าแอปพลิเคชัน dating Tinder อะไรก็ตามนะคะมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะต่อไปค่ะ The Hermit มานั่นหมายความว่าคุณจะ ค่อนข้างที่จะเข้าใจนะคะโลกมากยิ่งขึ้นคุณอาจจะผ่านประสบการณ์อะไรเยอะแยะมากมายทำให้คุณปล่อยวางมากขึ้นทำให้คุณรู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตปัญหาการเงินปัญหาการงานปัญหาครอบครัวก็ตามนะคะคุณจะรู้สึกว่า มันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็จะต้องจากเราไปนะคะ คุณอาจจะได้คำแนะนำหรือว่าคำให้คำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีประสบการณ์หรือคุณอาจจะไปอ่านหนังสือนะคะแล้วเจอคำอะไรที่มันเหมือนเป็นการสะกิดใจ นะคะเตือนใจให้ได้รู้หรือแม้แต่คุณจะนั่งวิปัสสนานะคะไปวิปัสสนาหรือว่านั่งสมาธิแล้วคุณก็เริ่มที่จะเห็นแสงสว่างมีสติและปัญญานั่นเองค่ะนะคะต่อไปค่ะไพ่แนะนำบอกว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าญาติสนิทมิตรสหายนะคะมาเยี่ยมมาเยือนมีเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะกับญาติสนิทมิตรสหาย บุตรหลานบริวารต่างๆหรือจะเป็นในเรื่องของคนคุณน่ะมีภาระที่จะต้องส่งเสียนะคะลูกหลานเรียนนะคะมีภาระที่จะต้องดูแลญาติพี่น้องทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าคุณเนี่ยกลมเกลียวนะคะแยกไม่ออกจากครอบครัวจากเครือญาตินะคะก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะมันจะส่งผลในระยะยาวจะช่วยทำให้คุณนั้นมีเหมือนกับมีรากเหง้าที่ดีนะคะเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องครอบครัวบุตรหลานบริวารนะคะจะส่งผลให้มีความรักความผูกพันช่วยเหลือเกื้อกูลกันทั้งในระยะ ในระยะเนี้ยแล้วก็ต่อไปในอนาคตด้วยนะคะก็ปลูกพืชหวังผลนะคะคุณคุณเลี้ยงดูบุตรหลานบริวารใน ที่ดีในวันนี้นะคะต่อไปในภายภาคหน้าเขาก็จะเข้ามานะคะช่วยเหลือดูแลคุณในวันข้างหน้านะคะต่อไปค่ะ ให้ระมัดระวังนะคะว่าจะมีเรื่องของความรู้สึกที่เหมือนกับถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะความรู้สึกที่เบื่อหน่ายอยากออกจากงานอยากเปลี่ยนงานอยากเปลี่ยนไปทำธุรกิจอย่างอื่นนะคะเพราะว่าอาจจะเหนื่อยอาจจะได้รับผลตอบแทนที่ไม่คุ้มค่านะคะระวังความรู้สึกแบบนี้จะเกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะบางทีบางครั้งเนี่ยการที่เรารู้สึกแบบนี้แล้วเราปล่อยให้ตัวเองมันจมอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับโรคร้ายนะคะที่ไม่ได้รับการรักษาแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตนะคะดังนั้นไพ่สุดท้ายคือไพ่ The High Priestess หมายความว่าให้คุณเนี่ยมองเห็นทั้งด้านมืดและด้านสว่างนะคะของทุกสิ่งทุกอย่างหรือของปัญหานะคะอย่างเบื่อหน่ายในเรื่องของการงานนะคะว่ามันหนักมันเหนื่อยมันมีความ ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหลายๆอย่างแต่เรารับเงินจากการทำงานนี้นะคะดังนั้นเราอาจจะหลีกเลี่ยงหรือว่าหนีมันไปไม่พ้นเพราะว่าเรายังต้องกินต้องใช้มีเรื่องรับผิดชอบหลายอย่างผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะดูแลครอบครัวอะไรหลายๆอย่างเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนงานได้ทั้งๆที่เราเบื่อเราอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดนะคะการที่ได้ไพ่ The High Priestess นอกจากเห็นถึงข้อดีข้อเสียแล้วยังหมายถึงการปล่อยวางการ no สน no care นะคะลองลองแบบเปลี่ยนความคิดว่าเราไม่เอาเรื่องกวนใจจากที่ทำงานเนี่ยมามาทำให้เราต้องทุกข์ใจนอนไม่หลับกลับมาบ้านก็ยังคงเครียดอยู่นะคะไพ่ The High Priestess บ่งบอกว่า no สน no care ฉันไม่แคร์ฉันเป็นตัวฉันเองนะคะฉัน มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะมาทำให้ฉันมีไม่มีความสุขนะคะฉันก็จะ กันสิ่งเหล่านั้นออกมาจากความรู้สึกของฉันนะคะเหมือนกับเป็นการสร้างโลกอีกใบหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นนะคะเหมือนกับเป็นราชินีใน ในอาณาจักรของตัวเองนะคะอ่ะก็เหมือนกับเป็นการปลอบใจตัวเองหรือว่าหาช่องทางนะคะที่จะหลีกหนีจากสภาวะแรงกดดันต่างๆเหมือนกับเป็นการใช้จิตวิทยาหรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการไป อธิษฐานขอพรเพราะว่าไพ่ราชินีเนี่ยไพ่ราชินีพระจันทร์หมายถึงการสื่อกับจิตวิญญาณสื่อกับจักรวาลสื่อกับเบื้องบนนะคะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะก็อาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอให้ปัญหามันคลี่คลายก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อไปนะคะดูว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะสื่ออะไรอีกเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะคะการเงินความรักโชคลาภสุขภาพและการเดินทางนะคะดูว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะสื่ออะไรให้กับชาวธนูบ้างในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับชาวธนูบ้างค่ะ The Moon The uh, Page of Wands Page of Swords นะคะขออภัยด้วยนะคะ The Hermit Justice Page of Wands Nine of Wands King of Wands Eight of Cups Seven of Cups The Chariot ชาวธนูคะมีหลายเรื่องที่ไพ่อยากจะสื่ออยากจะบอกนะคะการทำนายนี้อาจจะโดยรวมๆนะคะหลายๆเรื่องแล้วก็หลายๆสถานการณ์หลายๆคนที่อาจจะเกิดขึ้นคือมีเรื่องของความวิตกกังวลนะคะชาวธนูบางคนอาจจะมีความกังวลใจนะคะกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะที่ถูกเอารัดเอาเปรียบหรือว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานและก็ในเรื่องของผลประโยชน์ที่ไม่คุ้มค่านะคะถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของผลประโยชน์รายได้และกำไรและก็วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเจ้านายนะคะเรื่องวิตกกังวลมีนะคะต่อไปค่ะ Page of Swords เกิดขึ้นมาหมายถึงว่าสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั้นหรือข่าวร้ายที่กำลังจะมาถึงนั้นนะคะคุณจะต้องต่อสู้คุณจะต้องเข้มแข็งและคุณจะต้องเรียนรู้นะคะไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปกับสถานการณ์ไปกับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น คุณจะเติบโตได้เพราะคุณเรียนรู้จากประสบการณ์และปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปไพ่ The Hermit หมายความว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้มีความรู้ผู้มีประสบการณ์จะเป็นคนที่จะช่วยคุณชี้แนะชี้ทางสว่างและก็ชี้ทางออกให้กับคุณนะคะ หรือคุณจะเกิดสติปัญญาจากการอ่านหนังสือจากการฟังจากการศึกษาเรียนรู้หรือการวิจัยนะคะ รีเสิร์ชหรือค้นหาข้อมูลอะไรก็ตาม คุณจะฉลาดขึ้น คุณจะมีสติและปัญญาแก้ไขปัญหาและหาทางออกให้กับชีวิตของตัวเองได้ค่ะ ต่อไปไพ่ Justice นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย บางคนอาจจะมีเรื่องฟ้องร้องนะคะ ขึ้นโรงขึ้นศาล หรือว่าบางคนอาจจะเจอกับปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ไพ่บอกว่าขอให้มีความซื่อสัตย์ยุติธรรม และก็มีความประนีประนอมผ่อนสั้นผ่อนยาว คุณจะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ และไพ่ Page of Wands นะคะ หมายความว่าบุตรหลานบริวารจะขยันขันแข็ง จะขยันเรียนหนังสือ ขยันทำงานนะคะ รวมถึงตัวคุณเองด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นลูกน้องลูกจ้างใช้แรงงานหรือว่าทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆ คุณจะมีความกระตือรือร้น แล้วก็ขยันขันแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะต่อไปค่ะ ไพ่ Nine of Wands นะคะ การที่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ มีความหึงหวงหรือว่ารู้สึกแย่ๆนะคะ รู้สึกอยากออกจากงานหลายๆอย่างนั้นน่ะ มันมีความรู้สึกที่มันวิตกกังวลเกิดขึ้นมานะคะ ซึ่งอาจจะเป็นการที่คุณอาจจะถูกกดดันจากเจ้านายนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นหัวหน้านะคะ ดังนั้นเกณฑ์บอกว่าขอให้อดทนก่อนค่ะ เพราะว่าสิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณกำลังทนอยู่เนี้ย มันยังไม่ถึงขีดสุด มันยังไม่ใช่หนักสุด มันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ ขอให้คุณอดทนก่อนนะคะ สิ่งที่แย่ที่สุดนะคะ ก็คือการที่เราไม่ทน ถ้าเราไม่ทนเราจะไม่รู้ว่าหลังจากที่เราได้ฝืนใจตัวเองแล้วอดทนกับบางสิ่งบางอย่าง แล้ว แล้วเราเอาชนะสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้เนี่ย มันคือความชนะที่ยิ่งใหญ่นะคะ ความโล่งความโปร่งนะคะ แสงสว่างมันมักจะ มาหลังจากที่ เกิดเกิดเรื่องแย่ๆนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่เห็นทุกข์เราก็จะไม่เห็นธรรม ถ้าเราไม่เห็นเราไม่รู้จักความมืดมาก่อน เราจะรู้จักความสว่างได้อย่างไรนะคะ ดังนั้นขอให้อดทนนะคะ และต่อไปก็คือไพ่ King of Wands นะคะ ก็คือไพ่ของเอ่อคนที่มีความสามารถ คนที่ได้ก้าวในก้าวไปอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงนะคะ หมายความว่าหลังจากที่คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้แล้ว คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้ยกระดับเลเวลนะคะ ความรู้ความสามารถ skill ของตัวเองสูงขึ้นเก่งขึ้นนั่นเองนะคะ อาจจะได้เป็นหัวหน้าแผนก ได้เป็นหัวหน้าทีม ได้เป็นเจ้าของกิจการก็เป็นไปได้นะคะ ต่อไปค่ะ Eight of Cups นะคะ เอ่อ ในเรื่องของ Lucky in Love นะคะ ดวงมีเสน่ห์ ดวงได้พบกับคนถูกใจนะคะ ได้พบคู่ครองต้องใจ แล้วก็ดวงมีความสุขในเรื่องของความรักด้วยนะคะ สุขสมหวังในเรื่องของความรัก คนมีคู่ก็มีความสุขดีในเรื่องของความรักนะคะ มีความปองดองสมัครสมานสมัชความความปรองดองกันเป็นอย่างดีนะคะ คนที่ยังโสดก็มีเกณฑ์ว่าจะได้พบคนถูกใจพบคู่ค่ะ ต่อไปนะคะไพ่ Seven of Cups นะคะ มีความคิดความปรารถนา มีความฝันหลายๆอย่างนะคะ ที่มันยังเหมือนกับเป็นความฝันในอากาศ เป็นการสร้างวิมานในอากาศนะคะ กำลังรอว่าคุณจะ take action เมื่อไหร่ คุณจะลงมือทำเมื่อไหร่ แล้วคุณจะได้เอื้อมไปถึงสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ถ้าบางทีเราฝันเฉยๆแล้วเราไม่ลงมือทำ มันก็ยังคงเป็นความฝันอยู่เช่นนั้นต่อไปนะคะ ต่อไปไพ่ The Chariot The Chariot หมายถึงการเดินทางนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ บางคนอาจจะเดินทางไปถึงต่างประเทศนะคะ ไปทำความฝันให้เป็นจริง หรือบางคนอาจจะเดินทางไปศึกษาเรียนรู้นะคะ ไปเรียนต่อนะคะ หรือบางคนอาจจะเดินทางเพื่อไปเคลียร์ปัญหาต่างๆนะคะ ไปขึ้นโรงขึ้นศาลหรือไปแก้ปัญหาต่างๆนะคะ ดวงมีการพบปะผู้คนนะคะ อาจจะพบเจอเพื่อนฝูงบริวารนะคะ แล้วก็มีเรื่องของเอ่อยวดยานพาหนะต่างๆด้วย บางคนอาจจะได้รถนะคะ ในสิ่งที่เราคิดเราฝันเราปรารถนาเราอยากได้รถรุ่นนี้ เราอยากจะได้รถ เราอยากจะซื้อรถนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้อย่างสิ่งที่ฝันนะคะ ปรารถนาเป็นเรื่องของยวดยานพาหนะด้วยค่ะ ค่ะ การทำนายทั้งหมดนี้นะคะ ก็พอที่จะเป็นไกด์ไลน์ให้กับชาวธนูและลัคนาธนูในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บ้างนะคะ ซึ่งก็หวังว่าคำทำนายนี้จะมีประโยชน์และก็เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางให้กับหลายๆท่านนะคะ ชาวธนูได้ ปฏิบัติหรือว่าได้มีเหมือนกับเป็นข่าวดีที่จะมาแจ้งว่ามีอะไรดีๆเกิดขึ้นมาบ้าง หรือว่ามีเรื่องอะไรที่จะต้องระมัดระวังและป้องกันไว้ก่อนนะคะ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ วันนี้ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอ ก็ต้องขอลากันไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ